คุณยายค่ะ คุณยายมาทำบุญมาเนี่ย อย่าสองคุณยาย คุณยาย แม่นเพียงในกะต่านะ อู้ย เพิ่นสิมาโปรยทานนำหมู่คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย บุญของผู้เฒ่า พากันห่อ ไปโปรยผุ้น ไปโปรยอันนั้น เขาเต้นหลายๆ ผุ้นทางหน้าผุ้น ผุ้น ผุ้น อ๋อ เขาอ้อมมาบ่ ผู้เฒ่า คุณยาย สวัสดีค่ะ คุณยายได้หยัง ได้เหรียญโปรยทาน เอ้ย คุณยาย โอ้ย ต้นเงินเรา เอาต้นส้มป่อยเฮ็ด งามคือกัน โอ้ย เปียก มันเปียก ม่วนคักพี่น้อง ม่วนคัก แห่กองบุญเด้อพี่น้อง แห่กองบุญจ้า แห่กองบุญอ้อมโบสถ์เด้อจ้า แห่กองบุญอ้อมโบสถ์ รอค่ะ รอขบวน ขบวนเคลื่อนแล้วพี่น้อง ม่วนนำกันเด้อค่ะ ม่วนนำกันเด้อค่ะ เอาไปได้ เอ้ย เก็บเหรียญ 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 โอ้ย บ่ค่อยฉลาดเลย โอ้ย บักหลายเด้อเพิ่น เอาลม เอาลม คือบ่เอาลม คือบ่เอาลม เออ ลูกอม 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 เออ ลูกอม ลูกอม เออ เก็บนำเขาพี่น้อง ญาติได้เหรียญหนึ่งเลยพี่น้อง ญา ได้เหรียญหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาบุญนำกันเด้อจ้า เป็นได้บาทดิ คอยนะน้ำมอกไหลแล้ว
เนี่ยพี่จมูกกับเรือมาเนาะ
หม้อ มีอยู่ในรถเอาอยู่บ่ล่ะ มีอยู่ในรถเอาอยู่บ่สิไปเอา เออ เอาบุญร่วมกันจ้าทุกคนทำบุญร่วมกันม่วนคัก ม่วนเด้อ ม่วนคักม่วนคัก เออ เออ พี่น้อง ได้เหรียญหนึ่ง ได้เหรียญหนึ่งค่ะเก็บเงินโปรยทานค่ะพี่น้องเอ้ยประทาน โอ้ น้องเก็บเงินโปรยทานนะพี่น้อง พี่น้องพี่น้องม่วนม่วนม่วน ม่วนนำกันนะคะ
ขอบคุณถนอมศรีนะครับเนาะ
จักจัก
เป็นปัจจัย20 บาทสาธุเด้อ ถนอมศรีทองอ่อน
หนึ่งรอบรอบที่สองค่ะ รอบที่สองแล้ว แน่ลูกอม แห่กองบุญด้วยจ้า เอาบุญร่วมกันด้วยจ้าโอ้ย โอ้ยตา เห็นกันด้วยจ้าได้สองรอบ หาได้หนึ่งรอบค่ะผ่านไป คอยอยากได้ลูกอมคอยอยากได้ลูกอมคือเขา คอย อยากได้ลูกอมคือเขา <laughs> นี่นะ ได้ยินแต่เสียงสาบพี่น้องเอ้ย เอาบุญร่วมกันจ้าแห่กองบุญจ้า อ้อมศาลาจ้าพี่น้อง โอ้ย เอาบุญนำกันเด้อจ้า สาธุ สาธุ บุญนำกันเด้อค่ะ ขึ้นวี บ๊ายบาย เพื่อน เพื่อน โอ้ย เขาเก็บกัน แห่กองบุญเด้อค่ะพี่น้องทุกคน แห่กองบุญนำกัน ทำบุญ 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 โอ้ย เอาจ้า ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ เสียงดังนิดนึงค่ะทุกคน ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ